ช่วงนี้ดวงความรักของคุณดีมากนะคะแม่หมอเห็นถึงความรักที่มันมีการแต่งงานเกิดขึ้น มีโอกาสได้เจอคู่ชีวิตนะคะ ที่นำไปสู่การแต่งงานการใช้ชีวิตครอบครัวด้วยกัน ชีวิตคู่ดูมีความสุขนะคะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขจนสิ้นอายุขัยเลยก็ว่าได้นะคะ เป็นความรักที่สมบูรณ์ perfect เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ ความรักของคุณมันเด่นน่ะ แล้วมีโอกาสที่ใครคนนี้นะคะ ที่คุณนึกถึงอยู่นะคะ เขาอาจจะอยู่กับคุณจนสิ้นอายุขัยเลยก็เป็นไปได้นะคะแม่หมอเห็นถึงความ10เต็ม10อ่ะความสมบูรณ์ความ perfect ในการมีความรักครั้งนี้ เขาเนี่ยมีความอบอุ่นมีความใจดี แล้วก็เป็นคนที่แบบน่ารักนะคะ เป็นคุณพ่อที่น่ารักคนหนึ่งที่ตามหาภรรยาที่สามารถจะเป็นแม่บ้านแม่เรือน แล้วก็สามารถอยู่ด้วยกันจนสิ้นอายุขัยคือเขามองความสัมพันธ์ที่จริงจังอ่ะ เขาไม่ได้เข้ามาแบบว่าเป็นรัก เบื่อหน่ายวันสองวันแล้วก็เลิกลาแบบนั้นไม่ใช่แต่เขามองเห็นถึงอนาคตที่สามารถใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันแบบนานๆเขาอาจจะมีความพร้อมทุกอย่างแล้วเนาะเหลือแค่อย่างเดียวคือคนข้างกาย ส่วนตัวคุณเองนะคะ ช่วงนี้มีความแบบไม่มั่นคง ไม่แน่นอนไม่ ยังสงสัยตัวเขาอยู่นะคะ ยังมีความแบบไม่มั่นอกมั่นใจ ยังแบบอยากขอดูเชิงสักนิดนึงอะไรแบบนี้เนาะเหมือนคุณยังไม่ค่อยไว้ใจเรื่องราวของเขานะ แล้วคุณก็แบบ ตั้งดาบนะ เหมือนประมาณว่าจะตั้งใจโสดเหรอคะ ดูเหมือนคุณไม่อยากได้ความรักครั้งนี้เลยนะ คุณยังไม่พร้อมเลยนะ แต่ถึงคุณไม่อยากได้เนี่ยไพ่บอกว่าเนาะ judgment คือไพ่เวรกรรม มันถึงเวลาแล้วแหละ มันคงถึงเวลาที่คุณจะต้องได้สละโสด จะต้องได้มีความรักนะคะ เหมือนคนอื่น ที่มีกันแบบพ่อแม่ลูกนะคะ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะให้หมอเห็นการแบบ ไพ่เวรกรรมขึ้นน่ะ การได้รับข่าวสาร การแบบออกประกาศเนาะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอาจจะบอกเราว่า มันถึงเวลาของคุณแล้วนะ ที่คุณจะรับความสุข ที่คุณจะได้เจอเนื้อคู่ แล้วคุณจะได้สมหวังในความรัก แล้วก็อยู่กินกันจนสิ้นอายุขัย เขาคนนี้รักจริงนะ รักจริงหวังแต่ง แต่ข้อเสียของเขาคือเป็นคนที่ใจร้อน อยากได้อะไรคือต้องได้เลย เป็นคนที่รออะไรนานๆไม่ได้นะคะ เป็นคนที่แบบชัดเจนอะตรงไปตรงมา แต่ข้อเสียคือใจร้อน ไม่ชอบรออะไรนานๆ แล้วก็ ออกแนวแบบรักจริงอะไม่ได้เจ้าชู้แน่นอน โหเขาบอกคุณเป็นคู่ที่แตกต่างมาก แต่เป็นความแตกต่างที่ลงตัว เขาเข้ามาเสริมดวงคุณ คุณก็เข้าไปเสริมดวงเขาอะเนาะ อยู่ด้วยกันแล้วมีภาพพจน์ที่ดีอะ มีความดีงามนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วแบบเหมาะสมกันมาก เป็นคู่บุญที่มีความเหมาะสมกันอะเนาะ คุณสามารถ พูดยังไงก็ได้ แค่สบตาปิ๊งๆ เขาจะทำตามทุกอย่างที่คุณต้องการเลย คุณไม่ต้องออกคำสั่งเลยไพ่ใบเนี้ยนะ เขาจะเชื่อฟังคุณเหมือนน้องแมวเลยอะ จากที่เป็นเสือนะ ส่วนตัวเขาเองเนี่ยเขาก็แบบมีความภาคภูมิใจนะที่มีคุณอยู่ข้างๆเขา แล้วแบบ คุณจะให้ทำอะไรเขาทำหมดเลยแต่ขออย่างเดียวให้อกเอาใจเขาให้ดูแล take care เขาด้วยความรัก ใช้มัญญาหญิงเยอะๆอะไรแบบเนี้ยเขาจะแพ้ทาง และหมอมองเห็นถึงการที่คุณกับเขาเนี่ยอยากแบบลงเรือลำเดียวกันเนาะ ไปไหนไปกันนะคะทำกิจการทำการงานการเงินสร้างเงินสร้างทองด้วยกันมีความเจริญก้าวหน้าคือเขาติดคุณถึงขั้นพาคุณไปทุกที่อ่ะพาคุณไปทุกที่เลย ไม่มีที่ทาง ว่าเขาจะต้องแบบ เข้ามาเล่นๆอะไรเนี่ยไม่มีเลยมีแต่แบบว่าถ้าเจอกันปุ๊บเนี่ยมันจะให้อารมณ์ของการแบบติดมากนะคะเป็นการติดแล้วก็เป็นความรักที่โรแมนติกมากโอ้โหพากันไปกินข้าวไปออกเดท2 ต่อ 2สถานที่สวีทเลย หวานเจี๊ยบค่ะ คลิปนี้หวานเจี๊ยบเลยบอกแค่นี้แหละนะจุ๊บกันเลยนะโอเคเพราะฉะนั้นก็เตรียมพร้อมรับข่าวดีเนาะที่เราจะได้เจอความรักที่ดีที่อยู่ด้วยกันจนสิ้นอายุไขนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากเปิดดวงเสน่ห์น้ำเมตตานะคะเปิดดวงโภคทรัพย์เปิดดวงมหาร่ำรวยนะคะเปิดดวงเสน่ห์ให้แฟนรักแฟนหลงไปที่ไหนให้คนมองห้ามพลาดเด็ดขาดกับพิธีกรรมจุดเทียนเสน่ห์นะคะแม่หมอมีการจัดทำพิธีกรรมจุดเทียนเสน่ห์วันที่23กรกฎาคมนะเป็นวันดีฤกษ์ยามงามดีในเรื่องของเสน่ห์น้ำเมตตาแล้วก็เป็นวันพุธ คืนวันพุธที่เป็นตัวแทนของดาวราหูอีก คือดีคือปังมากวันนี้นะเพราะฉะนั้นแม่หมอมีการจุดเทียนทั้งหมด3อย่างด้วยกันนะคะอย่างที่หนึ่งก็คือเทียนเสน่ห์น้ำเมตตานะคะเทียนเสน่ห์นะคะจะเปิดดวงเรื่องเสน่ห์น้ำเมตตาเปิดดวงเสน่ห์เมตตามหานิยมให้คนรักคนหลงให้คนมาตูให้คนมาเล้าคนที่ทำมาค้าขายต้องการดึงดูดลูกค้าให้เข้าหาคุณเยอะๆหรือเป็นการ เจอสังคมหรือคุณทำงานเกี่ยวกับสังคมอะไรพวกเนี้ยคุณต้องการแบบเจอคนเยอะๆอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยคุณก็เลยต้องการมูเพื่อเกิดเสน่ห์น้ำเมตตาอันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันเพื่อเปิดดวงเสน่ห์ให้มันเป็นที่รักของทุกคนที่พบเห็นให้แฟนรักคุณหัวปักหัวปั๊มนะคะเทียนเสน่ห์อยู่ที่ค่าครูนะคะคนละ499แล้วก็มีเทียนราหูนะคะเปิดดวงโภคทรัพย์เปิดดวงมหาอำนาจเพราะว่าปีนี้คือปีเด่นของดาวราหูเลยที่เชื่อว่าใครมีดาวราหูอยู่ในพื้นดวงชะตาเตรียมตัวร่ำรวยเก็บเงินเก็บทองยาวๆไปเลย1 ปีครึ่ง เพราะฉะนั้นใครอยากจุดเทียนราหูนะคะเสริมเรื่องอำนาจบารมีนะคะชนะคู่แข่งชนะคดีความอะไรที่มันเกี่ยวกับการแข่งขันนะคะชนะแน่นอนนะคะเพราะการมูราหูเหมือนกับการ มูบารมีมูอำนาจนะคะแล้วก็ยังเปิดดวงเสน่ห์ไม่พอยังเปิดดวงของโภคทรัพย์ก็คือ เปิดดวงเศรษฐีมหาร่ำรวยนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากเปิดดวงทุกทิศทุกทางเรื่องของการเงินก็ห้ามพลาดกับพิธีกรรมจุดเทียนราหูนะคะอยู่ที่ค่าครูอยู่ที่คนละ 699นะคะถูกมากแล้วก็มีเทียนนพเก้านะคะช่วยสะเดาะเคราะห์นะคะเสริมดวงชะตานะคะกับเรื่องร้ายกลายเป็นดีนะคะฟื้นจากสิ่งไม่ดีขจัดปัดเป่านะคะคุณใส่มนต์ดำขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีเสียมงคลให้มันออกไปนะคะด้วยเทียนนพเก้าเป็นการเปิดดวงชะตาเรื่องการเงินการงานความรักครอบคลุมทั้งจักรวาล เทียนนพเก้าเนี่ยอยู่ที่คนละ799นะคะถูกมากเพราะฉะนั้นใครอยากเสริมดวงเสน่ห์นะคะเสริมดวงน้ำเมตตาเสริมดวงมหาร่ำรวยอำนาจ และยังเปิดดวงการเงินการงานห้ามพลาดกับพิธีกรรมจุดเทียนเราสะดวกแบบไหนต้องการด้านไหนสามารถติดต่อแม่หมอมาได้เลยนะคะทางไลน์24 ชั่วโมงมาจับจองนะคะเทียนกันได้เลยเพราะแม่หมอจะทำพิธีกรรมออนไลน์กับทุกๆคนนะคะ